การภาวนาแปลว่าเราสร้างความเจริญขึ้นมาในจิตใจของเรา อย่างที่เรากำหนดลมหายใจเนี่ย ลมเข้าก็นึกพุทลมออกก็นึกโธ ที่จะอยู่กับพุทโธอยู่กับลมได้ก็ต้องฝึกคุณธรรมในจิตใจของเราหลายอย่างต้องให้มันเจริญขึ้นมาหลายอย่าง เช่นมีสติความระลึกได้ ว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรเราก็ไม่จำไม่ลืมไม่เผลอ สัมปชัญญะความรู้ตัวเรากำลังทำอะไรอยู่พูดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่ดีไหม ถ้าไม่ดีเราก็จะเปลี่ยนได้ถ้าดีเรารักษาไว้ นี่ท่านเรียกว่าอัตตปะคือความเพียร เอาใจใส่จริงๆสร้างคุณงามความดีขึ้นมาในจิตใจของเรา ไม่ได้ปล่อยปละละเลย กระจายของเราที่จะมีความสุขต้องเป็นใจที่อิสระ ส่วนมากเรานึกว่าอิสระจากสิ่งภายนอกแต่ สิ่งที่กดขี่จิตใจของเรามากที่สุดที่บังคับจิตใจของเรามากที่สุดคือความโลภความโกรธความหลงก็กิเลสข้างใน ถ้าหากว่าสิ่งเราลุดอำนาจในสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องเป็นทาสของเขา เรียกว่าเป็นทาสของโจรผู้ร้าย เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นทาสของใครแล้วก็สร้างความอิสระขึ้นมาให้ใจของเรา ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน ถ้ามีสติรอบคอบอะไรเกิดขึ้นในจิตใจของเราเราจะได้เลือกว่าอันไหนดีอะไรไม่ดี แทนที่จะไหลไปตามเรื่องตามเราตามยถากรรมเราก็ ตั้งไว้ สิ่งใดที่ดีเราก็ยินดีด้วยสิ่งใดไม่ดีเราก็ งดเว้น นั่นเป็นจิตใจของเราที่อยู่ในอำนาจของตัวเองก็เรียกว่าเป็นใจที่มีความอิสระอยู่ในตัว ไม่ต้อง กลายเป็นทาสของกิเลสตัณหา ก็ถ้าหากว่าเราเป็นทาสของกิเลสของเราด้วยเราก็จะได้กลายเป็นทาสของกิเลสของคนอื่นเขาด้วย เขาจะพยายามยุความโลภของเราบ้างความโกรธของเราบ้างให้มันตามไปตามเรื่องของเขา ทีนี้ถ้าเรา ยุได้ง่ายๆแบบนั้นก็วิ่งไปตามเขาเหมือนเขาจูงจมูก แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีในเรา เราบังคับเรา งดเว้นได้ เขาก็ไม่มีอำนาจเหนือตัวเรา ในทางที่ไม่ดี เพราะถ้าเป็นฝ่ายเหตุ มีเหตุมีผลดีเป็นฝ่ายธรรมะ ประกอบไปด้วยคุณธรรมเราก็ยินดีทำตามด้วย เพราะเราเห็นคุณประโยชน์ เรียกว่าไม่ได้เอาอารมณ์เป็นใหญ่เราเอาความถูกต้องเป็นใหญ่ นั่นแหละคนที่เอาความถูกต้องเป็นใหญ่นั่นเป็นคนที่อิสระ เพราะฉะนั้นฝึกจิตใจของเราให้มีคุณธรรมพร้อมให้มันเจริญขึ้นมาทั้งสติทั้งสัมปชัญญะ ทั้งอัตตปะของความเพียร ถ้าอบรมสามข้อนี้แล้วไปที่ไหนเราก็อิสระ ไม่ต้องตกเป็นทาสของใครๆทั้งนั้น